จบอีกครั้งกับคอนเสิร์ตของเราในรอบปีนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
ชื่อว่า
BABII 24/7 Concert ครับ
เออทำไมเป็นอะไรทำไมถึงเป็น BABII 24/7 Concert ครับ
เพราะว่าของเราก็คือเราอยากให้ทีมงานของเราเนี้ยเป็นแบบว่าเราเจอกันมอบความสุขแบบว่า
อ่า 24 ชั่วโมงแล้วก็
24 ชั่วโมงเลยใช่
7 วันเลย ก็คือแบบทุกวินาทีอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างนี้ เหมือนแบบว่าเราก็อยู่ด้วยกันมา 8 ปีแล้วครับ เราก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ใช่
อืม
แสดงวันนี้เราจะโชว์
อย่างวัน
24 ชั่วโมงไปเลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันก็จะเกินไปหน่อยครับ
ใช่ครับ
มันก็จะไม่ถึง 24 ชั่วโมง แต่ว่าความสุขที่เรามอบให้หรือสิ่งที่เราตั้งใจทำมาเนี่ย มันเกิน 24 ชั่วโมงไปแล้วครับ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้มีส่วนร่วมกันด้วยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบบ่งบอกความเป็นตัวเองด้วย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็
เล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็คือว่าเราก็ช่วยกันคิดโชว์ด้วยแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย50%เนี่ยก็มาจากเบบีด้วยเพราะว่าพอเบบีรู้ว่าเราสองคนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับเขาก็จะเริ่ม
อืม
tag มาใน X แล้วว่าอยากได้โชว์แบบนี้อยากเห็นออฟกันแถวนี้เราก็เลยประมวลทุกอย่างที่เบบีอยากได้เนี่ยก็เอามาใส่ในคอนเสิร์ตด้วยแบบ
ใช่
feel ที่แบบว่าเบบีชอบแล้วก็แบบว่าเออน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่จริงคอนนี้น่าจะครบรสอยู่นะใช่เราก็เลือกมาอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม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 
แต่อย่างครั้งก่อนก็คือครบรถมากเลยนะ
ครับ ครั้งไหนครับตอนเบลูก้าเหรอโอ้ตอนนั้นเบลูก้ามันทำอะไรได้เยอะไงมันเหมือนแบบคนสี่คนมันเล่นอะไรได้เยอะแต่ว่าคราวนี้เหลือสองคนก็
เออ
เออผมว่าเต็มที่ก็น่าจะได้เนี่ยแหละเต็มที่แล้วเพราะว่าวันนี้เราก็พร้อม100%แล้วครับ
อืม
มาเลย
อย่างเพลงต่างๆก็คือรวมความคิดกันเลยไหมคะ
ใช่ครับเพลงต่างๆก็ช่วยกันเลือกครับใช่ช่วยกันเลือกว่าน่าจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าใครที่รู้ว่าถ้าสมมติว่ากันกับปะปีมีคอนเสิร์ตกันนะก็จะเป็นแบบว่าเน้นความ
ช่วยกัน อืม
joy ความสนุกอะไรเงี้ย
อืม ความม่วนอ่ะแม่
ม่วนหนอ
แฟนคลับโยกแต่งหน้าแล้วนะ
ใช่
จริงเหรอ
ว่าลูกคนนี้ต้องโยกแน่นอน
จริงเหรอ
เอาจริง
เออ
รู้ได้ยังไง
เออ
ฉันเดินจากข้างนอกมา
ข้างนอกมา
เออเก่งเออพวก
ฉันโยกมากับเขาเลย
แฟนๆบอกว่า
เธอเก่ง
ไม่สรุปมีแต่เพลงช้า
แฟนๆว่าคาดหวังออฟกันเมรอนนะคะวันนี้
เมลอน
เมลอนไม่มี
อ่ะสีได้ไงสีได้อยู่นะ
อ่า
สีได้ไง
อ๋อ
เดี๋ยวร่อนเองเดี๋ยวร่อนเอง เมย์ไม่ต้องร่อนเดี๋ยวออฟร่อนเอง
เออ
ครับผม ตายแล้วกูครับผม
อ่ะของการเนี่ยจะนำเสนออะไรไปบ้าง
อืม
ก็เรื่องว่าพวกซีนต่างๆว่าอยากได้เป็น
อืม
feel ประมาณนี้อยากให้เห็นออฟกันยังไม่เคยมีแบบนี้อยากให้ลองทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่
อยากให้ภาพแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ยครับใช่
ด้วยความ 8 ปีหลายคนก็เป็นห่วงกระดูกกระเดี่ยวเราว่าเราไปไหวไหม
อุ้ยตายแล้ว
เมเท่5เพลงแรกหรือว่ายังไง
ไม่ต้องห่วงน้องค่ะห่วงหนู
อ่ะแล้วหนูเป็นไงหนูไหวไหม
ก็ได้ยังไงก็ได้ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้แล้วก็ช่วงนี้เราก็ไปฟิตเนสแล้วก็ยืดพิลาทิสเอา กระดงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยต้องยืดนิดนึง
ฟิตซ้อมเต็มที่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเราก็อยากให้ทุกคนมาแล้ว joy มากที่สุดไงอืม
มันจะจอยแน่นอนเพราะว่าเขาเรียกชื่ออะไรแขกรับเชิญ
ครับ
อ่า ใช่เพราะแขกรับเชิญของเราเนี่ยมีทั้งโฟร์โฟร์แล้วก็
<laughs> ครับ
LYKN ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มีนีโออังเปาอีกอะไรเงี้ยกันว่าทุกคนเนี่ยกัน
อืม ใช่
หลังจากเราได้แบบ run เมื่อวานแล้วเราเห็นเลยว่ามันสนุกอะไรเงี้ย
อือฮึ ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนซ้อมใหญ่อะครับที่ตึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมาบนเวทีแล้วมันจะจอยกันได้ยังไงวะแต่พอเมื่อคืนได้มา run แบบทุกคนรวมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันออกมาแบบ เลิศในความคิดเรานะ
อ่า
เลิศอือฮึ
แล้วจริงๆการเดินทางของออฟกันค่อนข้างยาวนานเหมือนกันเนาะ
8 ปี
ใช่อะ
8 ปีแล้วเป็นไงบ้างที่แบบโอ้โหแฟนคลับยังเหนียวแน่นขนาดนี้
ครับ ใช่ เราโชคดีมากกว่าครับที่แฟนคลับยังอยู่กับเราถึงตอนนี้นะครับแล้วก็เหมือนแบบว่า <laughs> เออมันโชคดีอ่ะมันรู้สึกว่าเออโชคดีที่เราเกิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
พูดอ้าวถ้าสมมุติว่าไปเทียบกับเด็กสมัยเนี้ยสู้ไง
อืม
สู้เด็กยังไงยากเหมือนกัน
ไม่เราพอมาเที่ยวเราอาจจะสู้ได้แบบว่าตอนนั้นเราเกิด อะไรวะ
<laughs> ยังไงยังไงนะกัน
ก็หมายถึงว่าตอนนั้นน่ะเราเกิดตอนนั้นใช่ไหมแต่ถ้ามาเกิดตอนนี้อ่ะเราก็จะสมมุติเราก็จะได้เรียนนู่นเรียนนี่อะไรเงี้ยเราก็จะสู้ได
อือหือ อ่าใช่เราก็อาจจะแบบเออได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆเพราะว่าตอนเด็กๆต่อเน็ตเรายังเอียนอาร์เอียนอาร์กันอยู่เลย
้ เออ
อ่ะหรือไม่จริงพวกพี่ๆของจริงล้วนๆเอาเหรอใช่ใช่ใช่
แต่ตอนกันเกิดมามันเน็ตดีแล้วนะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
แต่ว่ามัน8 ปีมันยาวนานเออรู้สึกยังไงบ้าง
เราอ๋อ เราโชคดีครับแล้วเราก็รู้สึกดีที่เราทำงานด้วยกันมาแล้วไม่มีแบบการทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆปีครับก็ดีใจมากๆที่คู่เราออกมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ยครับอืม
ครับ
แล้ว8 ปีกับแฟนคลับล่ะเออเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็กัน จำได้เลยว่าวันแรกที่เราแบบว่าบวงสรวงกันหน้า
หน้าตึกแกรมมี่
แกรมมี่อะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบว่าไม่กี่คนเองอะไรเงี้ย
10 คนมั้ง12คน 13คน
เออแล้วก็แบบมาถือป้ายอะไรเงี้ยออฟกันอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีคอนเสิร์ตครั้งที่2ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รวมเบบีก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่สนับสนุนเราสองคนแล้วก็ยังรักเราสองคนนะครับดีใจมากๆเลยครับ
อืมความ
จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่อง ไม่จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่องคือเวลาแบบทำอะไรมันเป็นมีมเหมือนกันนะคะ
ครับทำอะไรเหรอครับ
มีม
เวลาไปไหนมาไหนทำอะไรมันก็จะเป็นมีมตลอดเลยนะครับพูดเนี่ย
เมื่อกี้ที่สวัสดีอะเหรอครับ
เมื่อกี้
อ๋อผม หยุดตัวเองไม่ได้ที่จะเป็นตัวเองแบบเนี้ยครับ มันยากอ่ะก็เลยพออาจจะ ชอบมั้งครับ
เออ
ไม่ก็เกลียด
เออ
ครับ
ยังตอนนี้ใน TikTok ใน Safe House ยังมีเป็นมีมเลยนะคะ
อย่างของกันน่ะใช่ไหมเวลามันจะมีเวลากางเกงแล้วเดินอย่างเงี้ยเดินมองอย่างเงี้ย
อันไหนนะ
เวลามีแบบว่าดราม่าอะไรมา
เวลามี คนเผือก
ใช่
ของเราเดินอย่างเงี้ย
มันก็จะมีอย่างเงี้ย
ของพี่ออฟลากเก้าอี้มานั่งดู
ใช่ ใช่พอเขามาดูเสร็จปุ๊บผมก็
ลากเก้าอี้มานั่งดูเอาของกันกับการรู้สึกยังไงกับภาพเขาตรงนั้น
ก็ <laughs> เอาไปใช้ได้ครับ ไม่แต่ว่าก็แต่ว่าตอนนั้นนะเหตุการณ์จริงๆเลยอ่ะคือว่า อยู่ใน safe house แล้ว
แล้วไม่รู้ว่ากล้องไหนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่รู้ว่ากล้องไหนพอเขาจะบอกว่าถ้าสมมติกล้องไหนมาเนี่ยมันจะมีแบบไฟแดงๆขึ้นอะไรแบบเนี้ยกันก็เลยแค่ อยู่ไหนนะไฟแดงๆมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคนก็เลยตัดใช่กันหาไฟแดงอยู่ว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
คือหาใช่ไหม
แล้วถ้าพี่ให้ทำตอนนี้การทำได้ไหมทำ
ทำได้นะกันเอง
สีหน้ายังไงอ่ะ
อ่ะสมมติกล้องหัน
เราเป็นนักแสดงอ่ะชิงนาฏราชอ่ะ
ไหนนะ อีกคนนึงนั่งเก้าอี้เลยอีกคนนึงนั่งเก้าอี้
ทำไมผมไม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วเราเข้าใจไหมกับการที่เขาเป็นตัวแทนชาวเผือกของชาว
ก็เป็น
เอ็ก
ชาวเผือกเลยเหรอครับ
พร้อมเผือก พร้อมเผือกไง
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแน่นอนเราลากเก้าอี้มานั่งรอเรา
เออ
อย่างเงี้ย
สายสืบแล้วกัน
เรารู้สึกไงว่าเราเป็นตัวแทนตรงมีมตรงนี้ทุกครั้ง
ไม่ใช่ ก็
ดีใจไหมดีใจครับ
ไม่เอาจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเขาก็ไปเอามีมเราไปใช้มันก็ได้แล้วสมมติมีดราม่าไหนมาก็จะได้มีหน้าเราอยู่ในนั้น
อ่า ฮะ ใช่ใช่ จริงเราก็ติดไปในทุกดราม่าเลย
ใช่
เราแนะนำตัวเองไว้เลยไหมเขาจะได้สงสัยว่าเอ้ยน้องกางเกงเขียวคนนี้ใคร
คือการ
อ๋อ
แนะนำไว้ไหม
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับน้องเกงเขียวนี่คือกันอัดนะครับ
ตอนนั้นมันเกิดนานยังปีไหน
โอ้กี่ปีแล้ววะเซฟเฮาส์
อู้นานแล้ว ซีซั่น2ปะซีซั่น2ซีซั่น3 ประมาณ
โควิดป่ะช่วงนั้นเนาะ
ใช่ครับ
นานนานแล้ว
แล้วอย่างของพี่ออฟลากเก้าอี้มาทำอะไรครับ
อ๋อมานั่ง <laughs> ผมก็มานั่งดูเห็นเขาเล่นเล่นกันผมก็เลยมานั่งเล่นดูเขาเล่นครับเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วตอนนั้นผมก็เลยแบบเหลือแค่นั้นอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงอีแต่งตัวเบาๆหน่อยอะครับ
อ๋อ
กับอีเตใช่ป่ะอันนั้นอะก็แบบว่าวันนี้แต่งตัวเบาๆหน่อยก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันครับ
แต่ก็อยู่ได้เป็น
เออตำ
จากวันนั้นจนวันนี้ก็ยังอยู่และอยู่ต่อไป
ยังอยู่ครับ ไม่เข้าใจ
ยังขึ้นมาเลยตอนนี้
ยังอยู่ป่ะยังมีป่ะ
ยังมีอยู่นี่ก็ถึงถามนี่ไง
จริงๆเราซีเรียสไหมหรือว่าเรารู้สึกยังไงกับ
วัน โคตรชอบเลยครับให้ทุกคน เอาเลยเอาเลยทุกคนไปใช้ได้เต็มที่เลย
เออ
ครับ
อ่ะ
มุสาวาปึ้ง อ๋อมันเป็นเพลงใช่ปะ
มุสาเหรอ มุสาว่าปึ้ง
เบาเธอเบาเธอแรง
มุสาวาปึ้ง
โอ้ย
พูดสิมุสาวาปึ้ง
ยังไงออฟกันปึ้งหรือว่า
ออฟกันปึ้ง
อ่า
ปึ้ง
โอเค อินเสิร์ต
Baby 24/7 พร้อมจะเสิร์ฟแล้วครับ
หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งละเลยข้างในใจ บอกให้บอกให้ว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของให้เธอเพราะเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งละเลยข้างในใจหัวใจ บอกให้บอกให้ว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Baby 24/7 Concert
ขอบคุณทุกคนมากแบบได้ยินเสียงกรี๊ดทุกคนแล้วแบบมีพลังเนาะ
ดีมากๆแซ่บแสบแต่รักแต่เธอยิ้มก็อิ่มแล้วครับ
ถึงใคร ฉันคงคิดที่ไหนแต่ถ้าจะคิดก็ได้ว่าแซ่บแซ่บแต่จริงแต่อ่อนไหวมันแบบบ้าชีไม่ได้ไม่ได้แต่ทำไมอยากเที่ยวเที่ยวเธอ
เป็นไงบ้างครับ ขอต้อนรับ LYKN
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มาแนวแบบว่าผมไม่ถนัดแบบ
อ๋อ เราชอบแบบไหน เราชอบแบบไหน
ชอบแบบน่ารักน่ารัก
อ๋อ
โอเค น่ารักน่ารักได้
เออแบบว่าเรามาได้โชว์ที่มันน่ารักน่ารักตะมุตะมิได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้เลย
เออ กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยวันนี้เราส่งก่อน
เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่ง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 
เอามามามา
มา
อ้าว
โอเคครับ
มารายการอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมาร้องเพลงด้วยโฟร์
ได้ครับผม
ไป ส่งดิวะ
อ๋อหมายถึงส่งเข้า
ได้
ได้
ส่งเป็นอะไร
อ๋อเนื่องจาก อ๋อ there is like international fan here
Yeah.
อ่า
อ่าส่งเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า
เออ
Yeah.
เราฟังเลย
ว่า inter fan จะได้เข้าใจ
ได้เลย
Okay.
พร้อมกันหรือยัง
คาดหวังมากแล้วไงอีก
พร้อมกันหรือยัง
อุ้ย
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูโชว์กันเลย
ขอเป็นแฟนเธอน่ารักเปล่าได้หรือเปล่าเป็น status รอเธอไว้แล้วเลยน่ารักจะทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จักอยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Will you please be mine แค่อยู่เฉยๆถ้า